โอ้ ลูกสองตัวเลยบ่
ครับฝาแฝดครับ
ฝาแฝดว้าว นานๆที่จะเจอลูกฝาแฝดโอ้โหแน่นอนจริงๆ เปิดเท่าไหร่ครับนี่ลูกฝาแฝด
23,000ครับ
23,000นะครับผมลูกกี่ตัวแล้วครับนี่
นี่ลูกชุดที่สองครับ
อ๋อชุดที่สองคือตัวนี้ใช่ไหม
แต่ได้ลูกสามตัว
ครับผมได้ลูกสามตัว แต่นี่เป็นชุดที่สองครับผมเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้นะครับ
ครับผมตัวผู้ทั้งคู่เลย
ขอไปในด้วยปะขอบคุณครับ โอ้นี่ครับเดี๋ยวให้ดูแม่เขาก่อนนะครับ เอ้จ่ายลูกแฝดนะครับแน่นอนจริงๆสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN Farm ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม อยู่ตลาดนัดส้มป่อยน้อยนะครับผมอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เปิดทุกวันจันทร์และวันศุกร์ครับ วันนี้วัวเยอะจริงครับผมวันนี้มาสายด้วยนะครับผมคิดว่าจะมาไม่ทันแล้วนะครับ ตื่นสายครับผม โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับโอเคครับผม โอ้อย่างคู่แม่ลูกคู่นี้ครับผมสวยมากเลย ป๋าคู่นี้เปิดเท่าไหร่นี่
30,000ครับ
30,000ถ้วน
ครับ
นี่ คู่แม่ลูกครับผมเปิด30,000ถ้วนครับดูลูกนะครับผม นี่ดูการจ่ายลูกครับ สวยบ่ครับ โอ้สวยจริงครับผม ความสูงแม่145บวกครับผม ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริงเปิด30,000ครับผม เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับ มาสายครับวันนี้ คิดว่ามาไม่ทันแล้วนะครับผม ดูคู่แม่ลูกก่อนนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม นี่ครับ ลูกกี่เดือนแล้วป๋า
ลูกได้6 เดือน
ลูก6 เดือนหนังย่นๆเลยเนาะลูกหลอดไหม ลูกหลอดไหมตัวนี้
รอด
ลูกหลอดด้วยนะครับผม นี่ สวยจริงสวยจริงครับ เมื่อก่อนคู่นี้เท่าไหร่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
โอ้เป็นหลายหมื่นครับ 8-9 หมื่นเนาะ
หลายหมื่นเนาะ นั่นแหละโอ้โหฝั่งนี้เท่าไหร่ครับวัวสาวบอกฝั่งนี้
17,500
17,500วัวสาวนะครับผมฝั่งนู้นนะครับ
ตัวนั้น 13,500
ฝั่งนี้ 13,500เป็น แม่แยกลูกบ่
ครับ
อ๋อฝั่งนู้นจะเป็นแม่แยกลูกนะครับผมฝั่งนี้เป็นวัวสาวนะครับ ตัวนี้หนังหนามากครับผมลำตัวหนาๆเลยครับผมไหลกว้างๆครับ นี่ ต้องขออภัยในเรื่องเสียงประกาศด้วยนะครับผม ป้าฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
064
064
045
045
9251
9251ขอบคุณมากครับ เนี่ยคู่แม่ลูกครับผมสวยจริงครับ จ่ายลูกดีมากเลยลูกตัวผู้ครับผม ดูวัวที่นี่แต่ละตัวนะครับ โครงสร้างนี่บักเอฟเลย นี่ครับผม โอ้ อยู่กับเสถียรฟาร์มอีกแล้วนะครับผม นี่เสถียรฟาร์มกำลังดูวัวอยู่นะครับ อ๋อไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไปเป็นบกไปเป็นบก
ครับผม เสถียรฟาร์ม แกไม่เห็นเรานะครับ
แนวไหนแม่มันไหน
แม่แดงนี่เท่าไหร่ปะ
นั่นเจ้าของมันครับนั่น
อ๋อเจ้าของเดียวกันบ่นี่ครับผมแกเปิดไว้37,000นะครับ อันนี้แม่แยกลูกกับปะ แม่แยกลูกครับผม อ้วนอยู่นะ นี่ครับผม37,000สวยๆ145บวก นี่ครับ ว่าจะคุยกับเสถียรฟาร์มสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปดู แกหน่อยครับผมเสถียรฟาร์ม ตามหาจนเจอแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รบกวนหน่อย มาดูชาโลเล่วันนี้บ่
ครับแม่ครับวัสดุซาเล่ครับ
โอ้โหนี่ครับผม ที่นี่มีแต่บราห์มันเนาะ
ทำจะประมาณแล้วซาเล่ตัวเดียวของเขายังไม่ได้ขาย
นี่ครับผม นี่ชาโลเล่ตัวเดียวยังไม่ได้ขาย แกกำลังมาดูวัวนะครับผมส่วนใหญ่เสถียรฟาร์มจะซื้อแต่ชาโรเล่นะครับ
ซื้อซาเล่อย่างเดียว
ครับผมขอบคุณมากครับไม่รบกวนแล้ว
ครับผมครับขอบคุณครับผม
<laughs> วันนี้ราคาดีไหม
วันนี้ก็ราคาก็พอได้นะครับราคาดีอยู่คือคืนดีครับตอนเช้ามืดก็ยังไม่เท่าไหร่ครับพอสายออกมาก็คือคืนดีเพราะว่าเวียดนามฝั่งเขมรสระแก้วมาซื้อเยอะ
ครับผม ครับ อ๋อ ครับผม
พูดง่ายๆว่าลื่นไหลได้เรื่อยๆครับ
ได้เรื่อย
ทั้งวัวไทยวัวบามันวัวเล่ขายได้หมดตอนนี้
ๆครับผมลื่นไหลเลย
ครับลื่นไหลครับสังเกตในตลาดเริ่มบางแล้วตอนนี้
ครับผม
ที่เรืออยู่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่สเปรย์ที่เขาฉีดพ่นไว้ หมายถึงว่าซื้อขายกันแล้วแต่ยังไม่ได้ส่ง
อ๋อ ครับผม โอ้ครับผม
เพราะว่ารอเถ้าแก่เขาไปเบิกเงินมาแล้วก็จะไปผูกไว้ที่คอกแล้วก็ส่งเก็บเงินกันแค่นั้นเอง
ครับผม แปลว่าวันนี้ผมมาสายแล้ว
ครับ
<laughs> ครับผม
มาสาย
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
นี่ครับผมเสถียรฟาร์มนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้หน่อยครับผม มาสายจริงครับวันนี้ โอ้ไปไม่ได้ครับ อ้าว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยครับผม โอ้ เดี๋ยวพาไปดูแม่ใหญ่หน่อยครับ โอ้ฟาด โอ้ แม่นี่ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย โอ้โห150บวกครับตัวนี้ ใหญ่จริงครับดูครับผม โอ้โห แต่น่าจะปิดไปแล้วครับผม เพราะว่ามีสีสเปรย์แล้วครับผม ปิดไปแล้วตัวนี้ มีสัญลักษณ์แล้ว ฮะ ผมอยากรู้ราคาตัวนี้มันเท่าไหร่ไอ้แม่ใหญ่เนี่ยแม่ใหญ่ขนาดเนี้ย <laughs> ไม่ หาเจ้าของไม่เจอนะครับผม <laughs> นี่ โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ ตัวผู้แดงๆ ตัวผู้แดงๆ สายขุนสายขุน โอ้ แม่ขาวก็พอเห็นบ้างเนาะในตลาดเนาะโอ้ มีแต่วัวแดงเลยครับผม
ขายยากอยู่นี่ไม่มีใครซื้อนี่ขายยากอยู่นี่ละเล่ละ
วัวเล่ <laughs> วัวเล่นี่ต้องไปที่บ้านสวาย
ใช่กลางสวายแล้ว
วัวเล่ต้องไปบ้านสวายจริงๆครับผมแล้วก็ตลาดสังขารครับถ้าเป็นที่นี่ต้องบามั่นนะครับผม นี่ครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับผม อันนี้เปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิด15,000
15,000เปิดไว้15,000ครับผมอันนี้เป็นแยกลูกบ่ อ๋อวัวแยกลูกครับผม15,000นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนยังไงก็ไม่ได้เนาะราคานี้เนาะ <laughs> 15,000นี่ครับผมความสูงก็ประมาณสัก135บวกครับผม นี่ เก็บเปิดไว้15,000ชาลูเล่ ลูกจักตัวแล้วเนี่ย
มันลูกสามลูกสี่เนี่ย
ลูกสามลูกสี่แล้วทำไมวันนี้ถึงได้จับชาลูเล่มา
ไอ้มันไม่มีรอยนี้ก็จับมารอยนี้แหละ
อ๋อมีรอยนี้ก็จะมารอยนี้มันเลือกไม่ได้เนาะหาซื้อตามบ้านเนาะ ครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับผมป๋าฝั่งนู้นเท่าไหร่ป๋า ขายแล้วบ่ ปิดเท่าไหร่ตัวนู้น
ขาย14,000
14,000โอ้โหปิดไปแล้ว14,000นะครับ
เอาไทยละโทรทัศน์
นี่ครับผม ปิดไปแล้ว14,000ครับ ก็อ้วนอยู่นะ ครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยครับผม แต่ถ้าเป็นชาโรเล่นะครับผมขายยากครับผมในตลาดนัดส้มป่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นบาร์มันแล้วก็ผมขายง่ายเลย นี่ เท่าไหร่ครับป๋า
14,500ครับ
14,500เดี๋ยวให้ดูนะครับ
ต่อได้อีก
นี่
ว่าอยากลูกว่าอยากลูกก็ได้ลูกสอง
14,500 ครับ วัวแยกลูกลูกสองนะครับผมยังสดอยู่เลยนะครับผม ความสูง140ได้อยู่เนาะ
ได้
ครับผมเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับ นี่ วัวแยกลูกครับผมโครงใหญ่ๆครับผม นี่ครับวัวลูกสองเองนะครับ
อยากลูก
เหลือแค่ตัวเดียวครับป๋า
นี่ก็มี
อ๋อฝั่งนี้แม่ลูก แม่ลูกนี่เท่าไหร่ครับ
19,500
19,500นะครับผม
ต่อได้อีก
นี่ 19,500ลูกตัวเมียด้วยนี่เดี๋ยวให้ดูลูกครับ นี่ครับ นี่ลูกเขานะครับผม นี่19,500นะครับ ฝั่งนี้เป็นแม่แยกลูกนะครับผม ลูกสองตัวเองเปิดไว้14,000ใช่ไหม
4,500
14,500นะครับโอเคป๋ามาจากไหนครับเนี่ย
ศิลาราช
ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
063 520 6818
063-520-6818 ขอบคุณมากครับ นี่
ไปนะเขาให้เมือนอยู่
โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้น่าจะปิดกันแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วในห้างมาซื้อแล้ว <laughs> นี่ครับ ป๋าปิดไปเท่าไหร่ครับคู่นี้
13,100ขายแล้วตัวนี้
ฝั่งนี้13,100ปิดไปแล้วนะครับ 13,100ครับผมตัวใหญ่นะ นี่135ได้อยู่ครับผม 13,100เรียบร้อยดี ครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยครับ โอ้ คู่แม่ลูกอีกแล้วหรือเปล่าครับผม นี่ มีแต่วัวงามครับผมตลาดส้มป่อย โอ้เอาสิครับ <laughs>
ตอนนี้ว่างแล้ว
แม่ลูกเหรอป๋า
ตัวนี้แม่ลูกครับ
อ๋อเท่าไหร่ครับเนี่ย
28,500ครับ
อันนี้แม่เขาใช่ไหม
ครับแม่ท้องก็
โอ้โหจ่ายลูกดีมากเลย แม่ท้องอีกแล้ว
4 เดือน
แม่ท้องด้วย4 เดือนนะครับผมทับตัวหรือว่าทับหลอดครับ
ครับหลอดครับ
ทับหลอดมาด้วยนะครับผม ชื่อพ่อพันธุ์มีไหม เอาใบมาด้วยครับผมสุดยอดจริงๆนี่หายากแล้วนะครับผมคนที่เอาใบมาให้ดูแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นช่วง2 ปีที่แล้วเนี่ยยังไงก็ต้องดูใบใช่ไหมป๋า
สีขาว
นี่ครับผม
นะครับ
สีขาว
นี่ CY 160หายากแล้วนะครับผมนายห้อยที่ถือใบมาด้วยแบบนี้นะครับ
3ครับเพื่อจับได้ครับ
ดีครับ
รุดไปในสนาม
เปิดที่เท่าไหร่นะ เปิดที่เท่าไหร่นะ
28,500แม่ลูก
28,500เองนะครับแม่ก็ท้องแล้วด้วยนะครับผมท้อง4 เดือนด้วย ลูกกี่เดือนแล้ว
ลูกประมาณ
จ่ายลูกดีเนาะหนังย่นเลย เดี๋ยวให้ดูครับ ความสูงแม่ประมาณ135ได้อยู่ครับผมนี่ โอ้จ่ายลูกดีอยู่ครับ นี่ครับผมหนาตับเลย
ถึงว่า13,100 บาท
นี่ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยนะครับผม นี่ครับผม โอ้หนาจริงหนาจริงครับ เดินค่อนข้างลำบากนะครับ
3,100 บาท แกละจ่ายไปเลย
ตื่นเช้าทุกวันบางทีก็ตื่นสายบ้างนะครับผม <laughs> นี่ โอเคฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้แม่นี้25,000ครับ
ฝั่งนี้25,000
นี่ตัวนี้
ครับผม อันนี้ผสมมายังครับ
ตัวนี้เป็นวัวสาวอยู่ครับ
เป็นวัวสาว 25,000นะครับความสูงประมาณ140ได้อยู่เนาะนี่วัวสาว เสียในห้างใหญ่ซื้อเลย <laughs> ครับผม นี่เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อันนี้เป็นแยกลูกบ่
ตัวนี้ท้องเงื่อนครับ
ท้องเหมือนกัน
6 เดือน
เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
18,500
18,500นะครับ ฝั่งนี้เป็นวัวท้องนะครับผม 18,500นะครับ ความสูงน่าจะสัก120ครับผม สีแดงแดง โอ้โหอย่างฝั่งนู้นนะครับผม แม่ก็ท้องแล้วด้วยนะครับผมตัวนี้ครับผมลูกตัวผู้นะครับ นายห้างกำลังต่อราคาอยู่เลยครับผม นี่ครับ คู่นี้น่าสนใจครับผม ป้าฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
097 958 7933
097-958-7933 ขอบคุณครับนี่ครับผมจ่ายลูกดีด้วยครับผม นี่ให้ดูแม่อีกทีครับ ในห้างก็กำลังเล็งอยู่เลย <laughs> ในห้าง นายห้างใหญ่จัดเลยครับนายห้างใหญ่ครับ <laughs> นี่ แซวนายห้างเล่นหน่อย <laughs> ผมลืมถามว่าลูกกี่ตัวแล้วเสีย
นะ
ลูกเขากี่ตัวแล้ว
ลูกประมาณ3 ตัวครับ
อ๋อลูกประมาณ3ตัวด้วยครับ
ครับ
ครับผม นี่ครับผม นี่ครับนายห้างครับผมนายห้างใหญ่เลยเหมาวันละ100ตัวนะครับ
100 ตัว
ครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้โอลูกตัวผู้อันนี้เป็นแม่ลูกบ่เสีย
นะครับ
เป็นแม่ลูกบ่ครับ
ครับเป็นลูก
แม่ลูกนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 3,000ครับ23
23โอ้เปิด23,000นะครับผมแม่ลูกครับผมลูกตัวผู้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับ ความสูงแม่ประมาณ130ได้อยู่ครับผม จ่ายลูกได้สีเหมือนแม่เป๊ะเลยเนาะโอ้โหแน่นอนจริง นี่ครับ โอ้เม็ดสีเหมือนแม่เป๊ะเลย นี่อ้วนอยู่นะครับผม ลูกก็ตัวใหญ่แล้วนะครับ 23,000นะครับผม
ครับ อยู่ท้ายสนามเด้อทางน้องสาพุ่น
ลูกนี่กี่เดือนแล้วป๋า
น่าจะ8 เดือนนะ 8 9 เดือน
8 เดือนเนาะครับผม
ประมาณนี้น่าจะประมาณนี้
แม่เขาลูกกี่ตัวแล้วครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกด้วยโอ้โหลูกแรกด้วยนะครับผมฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
083
083
092
092
5753
5753ขอบคุณครับผม นี่ครับ23นะครับ นี่ ลูกตัวผู้ครับผมอ้วนๆ
เปิดมัดไว้โดนแล้ว
โอ้
ครับ
เดี๋ยวไปดูตาหน่อยครับผมโอ้วัวตาครับ
เรื่อยๆแล้ว ในห่างเข้า
สีแดงๆเข้มๆครับผม โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็หากันลืมๆนะครับผมทรงแบบนี้นะครับโอ้โห <laughs> สูงมากครับผม145ได้อยู่ วัวงามเนาะป๋าเนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่สีแดงขนาดนี้
ตัวนี้32
32,000 วัวสาวบ่
ครับ งูสาวครับ
งัวสาวนะครับผม
ยังไม่ได้ทับแก้วสมได้ฟันสม
เกือบได้ผสมแล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว <laughs> ตัวใหญ่จริงครับลูกพ่อไหนครับเนี่ย
ลูกไอ้31ไอเค
KF31 โอ้ฝั่งนี้เราเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้29
29ตัวนี้เปิด29นะครับผมตัวนี้ก็ใกล้ผสมเหมือนกันใช่ไหม
ใกล้แล้วตัวนี้ขึ้นครั้งหนึ่งแล้วนี่
ขึ้นครั้งหนึ่งแล้วด้วย
แต่ยังไม่สม
โอ้โหครับผมตัวนี้ก็ลูกพ่อไหนเนี่ย
ตัวนี้ไม่รู้เขาถามไม่ได้ถาม
ไม่รู้ว่าลูกพ่อไหนเนาะแต่ตัวนี้ลูกของ KF31 เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับสีแดงแดงเข้มๆนะครับผม นี่ สวยไหมครับ อยากให้ดูว่าถ้าเป็นเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับผมทรงนี้แหละครับผมหากันลืมๆครับ นี่ โอ้ตัวนี้ลำตัวยาวครับผม ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้จะลำตัวยาวกว่าฝั่งนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้จะหนากว่านะครับผม นี่ครับ ให้ดูฝั่งนี้ครับผม นี่ตัวใหญ่อยู่นะครับผมความสูงพอๆกันนะครับ ตาครับฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
093
093
409
409
3833
3833อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ละบ้านไผ่
ครับผม
ราศีสไลด์
ครับวันนี้ราคาเป็นไงบ้างครับตา
ราคาก็ทรงตัวอยู่
ทรงตัวอยู่ก็โอเคอยู่ใช่ไหม
ครับโอเคอยู่
ครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> เป็นนายฮ้อยมานานยังตา
นะ
เป็นนายฮ้อยมากี่ปีแล้ว
โอ้ยตั้งแต่20-30 ปีแล้วมั้ง
โอ้นี่ครับผมสุดยอดเลย
ตลาดเจ๊งไปหลายแล้ว
<laughs> ตลาดเจ๊งไปหลายแล้ว
ได้แล้ว
ครับผมแน่นอนจริงๆครับ เคยเจอราคาแบบนี้ไหม
ไม่มีปีนี้แหละ
มีปีนี้เลยใช่ไหมโอ้
ถูกแรง
แปลว่าขายวัวมาตั้งแต่ยุคบอยอุบลเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหแน่นอนจริงๆครับผม
ยังจะมีลูกมันอยู่บ้าน
ยังมีลูกอยู่ด้วยตอนนี้แน่นอนจริงๆครับโอ้โหยังเลี้ยงสายหูอยู่เลย
ครับ
สายหูนี่เลี้ยงยากกว่าบราห์มันทั่วไปไหม
ครับเลี้ยงยากอยู่
ครับผม
แต่มันใหญ่ไม่อ่างนะ
แต่มันใหญ่
มันใหญ่
ครับผมถ้าเลี้ยงดีๆก็อ้วนสวยเหมือนกัน
เลี้ยงดูอ้วนใหญ่
ครับผมอยู่ที่คนเลี้ยงแหละเนาะ
ครับอยู่ที่คนเลี้ยง
อยู่ที่ความใส่ใจ
แต่ผมยังไม่ทิ้งหรอกหูยาวยังมีอยู่
ยังเก็บไว้อยู่
ยังเก็บไว้อยู่
นี่สุดยอดลูกของบอยอุบลเลย
ครับผม
แน่นอนจริงเหลือกี่ตัวครับที่บ้าน
ที่บ้านอยู่มีอยู่6 ตัว
โอ้โหใครที่ชอบสายหูนะครับผม
ครับ
ตามฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยเผื่อคนไปตามครับ
ครับ
ฝากเบอร์ติดต่ออีกทีครับ
เบอร์โทรล่ะ
ใช่
093
093
409
409
3833
3833ท่านใดที่ชอบวัวสายหูนะครับผมลองติดต่อมาได้นะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ นี่ แกเลี้ยงสายหูอยู่นะครับผมของ ลูกของบอยอุบลนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ ลูกสองตัวเลยบ่
ครับฝาแฝดครับ
ฝาแฝดว้าว นานๆที่จะเจอลูกฝาแฝดโอ้โหแน่นอนจริงๆ เปิดเท่าไหร่ครับนี่ลูกฝาแฝด
23,000ครับ
23,000นะครับผมลูกกี่ตัวแล้วครับนี่
นี่ลูกชุดที่สองครับ
อ๋อชุดที่สองคือตัวนี้ใช่ไหม
แต่ได้ลูกสามตัว
ครับผมได้ลูก 3 ตัว
ตัวนี้สอง
แต่นี่เป็นชุดที่สองครับผมเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้นะครับ
ครับผมตัวผู้ทั้งคู่เลย
ขอไฟในอยด้วยปะขอบคุณครับ โอ้นี่ครับเดี๋ยวให้ดูแม่เขาก่อนนะครับ เอ้จ่ายลูกแฝดนะครับแน่นอนจริงๆนี่ความสูงประมาณ130บวกครับ35ไป นี่ให้ดูลูกครับ นี่ลูกตัวผู้สีแดงๆครับผม ผู้สองตัวเลยนะครับผม ตัวผู้ทั้งคู่นะครับ ลูกแฝดแน่นอนมากเลย
กินนมก็กินด้วยกัน
กินนมก็กินด้วยกัน
ยังไงแย่งกันกิน
เหมือนกันเดี้ย <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นลูกหลอดด้วยไหม
ฮะ
เป็นลูกหลอดด้วยไหม
เปล่าครับลูกผสมตัวเลยล่ะ
ครับตัวเนาะ
ครับ
โอ้โห ได้ลูกแฝดคือพูดตรงๆว่าคนเลี้ยงวัวผมหมานมากเลย
ตัวจริง ครับ
<laughs> ได้ลูกแฝดแน่นอนจริงๆ
เขาไม่มีเงินไถไอ้ดำนาเขาเลยขายครับ
ไม่มีเงินดำนาใช่ไหมก็เลยขายโอ้บางทีก็ต้องจำใจขายเนาะค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ครับผม
ครับผม เปิดเท่าไหร่นะ
23,000ครับ
23,000นะครับผม3 ตัวนะครับผมวัว3 ตัวนะครับ
สามตัว
เอาลูกไปเลี้ยงให้ได้ก็
ปีหน้าก็ได้
กำไรแล้วแหละครับผม
แม่ฟรีแล้ว
ใช้เวลาเลี้ยงหน่อยนะครับเนาะโอ้โห
5-6 เดือนก็ได้แม่ฟรีแล้วครับ
5-6 เดือนก็ได้แม่ฟรีแล้วสุดยอดฝากเบอร์ติดต่อไว้หนะครับ
084ครับ
084
916
916
7344ครับ44
7344นะครับผม
ครับผม
ผมทวนเบอร์ให้แล้วนะครับผม
พิกัดอยู่ราศีสไลด์ครับ
อยู่ราศีสไลด์นะครับ ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับป๋า
ตัวนี้12,000ครับ
ฝั่งนี้12,000แยกลูกบ่ตัวนี้
แยกลูกแยกลูกแยกลูก
ฝั่งนี้12,000นะครับผมแยกลูกครับผมความสูงประมาณ125ได้อยู่เนาะ
ได้ 30
ครับผม 130บ่ครับผม
30บวกลบไปเลย
ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวแรกเดียวครับ
ลูกแรกเลยโอ้โหลูกแรกด้วยนะครับผม เบอร์ตามที่แจ้งเลยนะครับผมบัวลูกแฝดเนี่ยน่าเอามากเลยนะครับผมน่าสนใจมาก โอเคขอบคุณปาครับ นี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูลูกแฝดอีกที นี่ ลูกแฝดลูกแฝดครับ23นะครับผม อีกตัวอยู่ฝั่งนู้น อาจจะแคบนิดนึงครับผมฝั่งนู้นไปดูไม่ได้นะครับ ให้ดูตัวนี้ <laughs> นี่ลูกแฝดลูกแฝด สุดยอดเลย ผมเลี้ยงวัวยังไม่เคยเจอเลยครับลูกแฝดในคอกครับโอ้ถือว่าเจ้าของก็หมานมากเลยนะครับ
บ้านแล้วด้วน
โอเคประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้านะครับผม ตลาดนี้จะแบ่งเป็น2 EP นะครับผมขอบคุณครับ